เอ้ย Yeah ไม่ต้องพูดอะไรมากกูแค่มาลาละวันฉังเกียรติเป็นและครับมันเป็นสภาพสตานที่แม่ห้ามประจำอย่าไปสนามมันลองที่พวกกิหมามันรอคิดแต่จะฆ่าฟันกันนั่งก็กระดาษก็ประวัติใช้อัตราพิศวงในอากาศที่ประสงค์เปรียวว่ากดนั่นคือประดอดวันไข่และที่เขียนจะมาก่อนและได้มาแค่ระบอกมาแกที่ได้ประจบแล้วไว้โอเคจะตอบลาภัยคนใดที่บอกได้หมดทำไมกระจอกวันได้ไปกินกอกให้จบในระดับสายตาต้องไม่ใช่ทางแบดเบียวถ้ารายการไม่มีกูก็ไม่ได้ฟังแรปเพียวแอคเชียวเรียวแรปที่แป๊บเดียวเบียวแฮมมาเรียงแกงเซียนแทบจะเนียนและก็เพียงแค่ฟเรียวแมนคิดอะไรกันจะกูได้มันกลับไปแทกกระดูกบรรทุกอาหารในทุกประโยคพอดีกับเพียวแรปอ่ะ
มึงก็อดฟังแรปเพียวอ่ะแกกูจดคำแป๊บเดียวอ่ะเห็นมึงบทคำแรปเชียวอ่ะแกกูอยากดังแกมึงกลางแก๊งเดียว All the cool on my feet ไม่ใช่ reggae ชอบมา go fly with my move like a teacher แต่คนไหนเขารู้มันคนนอก you ain't get it กูจะมี Tesla put it next to the belly Say them a plug cause I hear on that hoe สิบที่ไหนมีกวที่นั่นอาจจะมี stitch Stay with the phone they can be on my list bitch you mouth when you live with a stick on my toes
มึงไม่ได้สุดมึงแค่หลุดแม้ไอ้เหี้ยรู้แล้วว่าแว้นมึงหยุดเก๊กดิไอ้เหี้ยส่งไปนรกกูจะส่งให้ถึงขุมกูได้ดูดไม่ถึงหลุมควยแม่เย็ดไอ้เหี้ยควยมึงอย่าเนียนหรือมึงสูตรโลคีควยเป็นผู้ใหญ่แย่งเด็กดูดโอจีมางานแบทแต่เหมือนแรงลงถาดควยผู้ใหญ่กากามึงเจอคำสาปองค์ทีตอแหลยังหมากูจับตัดแขนตัดขาควยเห็นมึงอะหน้าล่อแร่ควยถ้าเจอมึงกูจะฆ่าพ่อแม่โตเป็นควายแล้วแต่ยังนอนห้องแม่ควยมึงอะแรปเปอร์หนีสารควยมึงอะ biker หีหมาควย
หมา แก๊งพวกมึงแม่งโคตรขี้ยารวมตัวกันแล้วพวกมึงรวมพัวพันเป็น cypher ผีสางเห็นกัญชา โอ จี กูนึกว่าแรงลงจริงมึงคิดว่ากูพาน้องมาแล้วกูจะแพ้คนถิ่นพันลายก็ตบได้ต่อให้ไม่แรปบน beat มึงไม่น่าดูกัญชาควยอีแวนอมฝิ่นมึงจากถิ่นที่มามึงอย่ามาวิ่งอยู่ในถิ่นขี้ยาอยากเคลมตัวเองเป็นพระเอกละครทั้งที่ท่าทางเกษตรกรอดอยากกัญชาอดขาดมานานชมวิวทิวทัศน์ขอให้ตกจากสะพานว่าหมาขี้เลื้อนกะขะโสกังโคตรเหม็นเสือกอยากได้บทบาทดาราถ้าเกิดจะพูดกันอะไรมึงก็ต้องพูดกันให้ถูกเนื้อกูนะยำให้น้องแต่มึงนะมุ่งจะไปดูดกูยำมาแป๊บเดียวแต่มึงก็ซุ่มจะไปสูบมึงเป็นคนประเภทโง่ที่เลี้ยงกุ้งเอาไว้ขู่ฉันสะกิดไล่จับพวกตัวปัญหาต่างแดนไม่ใช่เพราะมันจะทำตัวเลือนแต่กูว่าหมาจะขาดแคลนโดนเตะจาก Discord จนผวาอย่างแรงไปร้านตัดผมแต่เสือกขาขาดแทน
อ๋อพ่อมึงตายแล้วไม่มีหีจะมาชุบแล้วพวกกูอะยิงมึงมันก็ขีปนาวุธส่งพวกมึงอะไปอยู่ศรีลังกาพวกมึงอะผีกัญชาล็อกหูล็อกตากูมาซัดเป็นพายุวันหมดอายุพวกมึงไม่มีระบุมัน เอ เค สี่สิบหก กูมายิงมึงทะลุและเปิดมันก็ปุ๊เพลงกูมันแรงมันก็พาอยู่ในกูแค่ที่มาพายไม่ได้สมองมาละกูลิควอลิตี้อุณหภูมิมันละอุคนละก็บาสิค้าที่กูบรรจุแม่มึงเธอบอกว่าพี่นายมันดุเรามาจากแบนด์มาแต่หลายอยู่บนคู่เงินโฆษณาแต่กูไม่ใช่ยูทูบเบอร์ I came with my shooter ว้เกมนี้กู win เรื่องจริงมึง loser ฮ่า Five for all we gonna fight for sure ฮ่า Gang Bitch.
Chain headshot.